เกษตรกรทุกท่าน หันมาฟังทางนี้ บัวทิพย์คือปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่าถูกกว่าใครใคร รักษาแผ่นดินของแม่ ดูแลดินเสื่อมโรคร้าย รับประกันความพอใจ ปัญหามากมายไม่ต้องกังวล เพื่อแผ่นดินของเรา แบ่งเบาภาวะโลกร้อน ใช้บัวทิพย์เห็นผลแน่นอน เกษตรกรพอใจ
สวัสดีครับพี่น้องชาวบัวทิพย์และก็พี่น้องเกษตรกร ที่ปูส้มโบตับสยาม ส้มโบซ่องไส้พันธุ์หลูผสมกับระหว่างปัตตานีกับปาปะนังครับ <laughs> หรือว่าปัตตานีกับนครครับวันนี้น้องไก่เล็ก วันนี้เดินทางกันมาที่สวนปลาเลียนและถึงก่อนหน้านั้นน้องไก่เล็กมาทำคลิปไปหลายๆคลิปเกี่ยวกับสวนปลาเลียน แต่ว่าน้อยมาที่เราได้พูดคุยกับปลาเลียน เสียงจริงตัวจริงครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวน ซึ่งที่ม่านบัวทิพย์ครับ ได้มาพูดคุยในนำเสนอเรื่องราวของปุ๋ยอินทรีย์ ที่ว่าปลอดสารพิษจริงๆและก็อินทรีย์เคมีที่มีคุณภาพลงดินไปแล้วมันตอบโจทย์เอ็นพ้น ซึ่งจะเอ็นพ้นมันไม่เอ็นพ้นนั้นก็ต้องถามเจ้าของสวนซึ่งปลาเลียนนี่ ดังเดิมนี่เป็นคนที่นี่เลยครับบ้านเกิดเป็นคน
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละ บุตรคือรกอยู่นี่แหละแต่บังเอิญนั้นไปใช้ชีวิตที่กรุงเทพไปเป็นคุณนายอยู่หลายปีแล้วซึ่งมีรู้แต่ก่อกันไป ซึ่งทีนี้แกก็เลยว่ามีที ไม่รู้ทำอะไรดี ซึ่งกลับมาพอมีทีก็มีทีแกได้นะแกเลี้ยงกุ้งมั่งเลี้ยงปลามั่งแกว่าไม่ไหว แกก็เลยมาหันมาทำส้มโบทำสยาม ซึ่งทำไปทำมากับ เห็นผลซึ่งแกลองพิษลองทู่นี่คนไม่มีความรู้เรื่องของการจ่ายปุ๋ย ซึ่งก็ไม่รู้เลยเนี่ยเอาปลาเลียนวัดดีเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอิด
ไม่รู้อะไรเลย ค่ะสวัสดีค่ะ
ปลาเลียนกับนี่ตัวจริงเสียงจริงปลาเลียนลืมแนะนำไป
เรียกปาเรียน พอมาซ้ำเลยโชว์มาร์ก
กับผมกับเอาแล้วถึง ปลาเลียนนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยการจ่ายปุ๋ยดูเรื่องมั้ย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ดูเรื่องเลยเห็นมานี่
เดี๋ยวตามเขา
จริงๆต้องตามคนโน้ที่คนนี้ที่
ตามคนโน้นทีคนนี้ที
พอบ่อซัดนู่มาที่ก็เอาตกลงตกใจเอาไว้แกเอาเพนแกรับเพนนี่
เอาไว้ รับเป็นที่
คือบูรณาว่าคือ
20 รอบ30 รอบหรือหมดอะ
ถือมดลองพิษลองตู้ ซึ่งบังเอิญนี่น้องไข่เล็กทำรายการวิทยุอยู่ติดกับบ้านแกก็เลยมานั่งพูดคุยพอน้องไข่เล็กนี่ทำอยู่บริษัทบัวทิพย์กับอันนี้ควายวิชาการและควายการตลาดในตัวเดียวกันซึ่งมันมานั่งพูดคุยกับปาเหลียน ซึ่งแกก็ยังอึกอักอักอยู่
ยังไม่ค่อยอยากเอา
เพราะว่า แกโดนอามาแล้วซึ่งน้องไข่เล็กก็พาแกเข้าไปอบรม ที่บริษัทจัดขึ้นซึ่งหลังจากนั้นแกเดิมสร้างปุ๋ย มาลองชายกัน
ที่หนึ่งที่พร่ำที่พร้อมเลย
ซึ่งมาลองชายอยู่ประมาณแก2 ปีปาเหลียนนะ
ได้เลย
ได้ซึ่งที่นี่ปาเหลียน ชายบัวทิพย์แล้วมันเอ็นพ้นไหม
เอ็นพ้น
เอ็นพ้นนะ
ลูกช่วย
เกียงไหม
เกลียง
ผิวสวยนะ
ช่วยลูกดอก
ผิวเหมือนเด็กอายุที่มาที่บกนะ
ช่วยจอบใจจอบใจ
ที่มาที่บกมีราคาเลยว่าผิวสวยแต่ละผิวกู้ก้าง
ใครมาเอ็นก็จอบชม
จอบชมซึ่งรู้ดอกไหม
ดอก
ดอกนะซึ่ง
ขึ้น
ในการ ก้องปลาเหรียญเรื่องของว่ามันมีส่งรุ่นอย่ามาปลาเหรียญ
ช่อง
รุ่นแดงนี่กี่ปี
รุนแรงนี่ว่าเป็นมาสามรุนเลยมั้ง
ไม่ว่ารุ่นแดงอันว่ารบโบมันไม่ส่งรุ่น ส่งรุ่นจะมารุ่นยารุ่นกระป๋องครับรุ่นที่ว่ากำลังจะเกิดโต
รุนเดียวกันนี่เหรอ
ไม่ นี่คือนี้ส่วนนี้คือรุ่นแดงนะ
รุนแรง
ซึ่งส่วนนัว
อ๋อรุนรอบ
รุ่นช่องรุ่นช่อง
คนละรุนคนละรุน
ต้องทำความเข้าใจแกสักนิดหนึ่ง
อ่า
แกมาถึงว่ารุนแดงรุนช่องมาถึงรุนเจ็บเกี้ยวแต่มาถึงว่าจริงๆเนี่ยน้องแกเล็กไม่ความว่ารุนหมายความว่า
รุน
แต่อายุ
แก่ปี
ใช่
แก่ปีและนุ่นอ่อนปีนุ่นประมาณ3 ปี
3 ปี3 ปีทุกแล้ว
อันนี้6 ปี
6 ปีซึ่ง3 ปีชายปุยบัวทิพย์ชายทุดได้มั่งสิชายอยู่
แรกไปที่ขวาฟ้า
เอาที่กว่าป้องแกจ่ายอกจ้ามจ้ามแล้วก็ต้องที่กัน
แล้วก็ที่ม่วง
ที่ม่วงจ่ายที่ม่วงคือต้องที่กับอกจ้ามจ้ามก็คือการทำใบให้มันแตกสมบูรณ์แล้วก็รวมไปถึงแกจ่ายสูตรหนึ่งก็คือสีเขียว
อืม
สามสูตรนี้แหละแกจ่ายกับ
จ่ายอยู่เนี่ยบริเวณ
จ่ายนี้แหละซึ่งพอว่าเป็นรูนี่เริ่มจ่ายซบสีได้สีแดงไหม
สีแดงไหมที่ว่า
สีแดงสีแดง 42 42กับเพราะว่านี่แหละคนแก่ๆคนอายุมาก
สีแดง 42
จำไม่เคยได้
คือความ จำสุดปุ๋ยไม่ได้เพราะว่าในวัวแกนคือ
ใครเลยก็เอาปุ๋ยไม้ใหญ่แล้วจะใส่แบบไหนอะไรแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ก็หมายเอง
คือเพราะว่าปลาเหลียนเมื่อว่าไอ้ชุดแรกก็คือชุดแรกที่กลุ่มแรกคือ3 ปีกลุ่มที่2คือ6 ปีเราแบ่ง2กลุ่มใหม่หายนะซึ่งเนี่ยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกับอย่าสับสนตรงนี้ซึ่งที่เนี่ยเพราะว่าไอ้ชุดแรก3 ปีเนี่ยคือช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงวัย
ก็เริ่มออกลูก
ก็เริ่มก็เดียวจะเริ่มพันธุ์ตรงนี้นะ
ออกมาห้ามเกิน
ห้ามเกินซึ่งช่วงนี้
ลูกโตลูกเกลียง
ซึ่งอาจารย์ ปาเรียนชายต้องซี่ม่วงสุดเสมอก็อย่าสุดเสมอกับซี่ตรงนี้ครับแต่ซึ่งรวมไปถึงพอว่าพอเป็นรูตะกิดหนึ่งพอเป็นรูขึ้นตะกิดหนึ่งกระจาย กระจายต้องซี่นะแต่ว่าพอเป็นรูตากำปั้นนี่ปลาเหลี่ยมเดินชายซบสีแดงแต่ใส่ไม่มาใส่แกโลเดียวเราใส่
อ่า
โลเดียวโลเดียวโลเดียว
มาเดียว ใส่หมาหลูมันแตะ
คือไอ้ซอบสีแดงมันเป็นการเล็งผลิตผลผลิต
รอบสีแดงที่ถูกต้อง ครับผมครับ
เล็งผลผลิต
ครับตรงนี้
ไม่รู้แล้วน้องใครเลยก็มาให้ก็ยายตามโต๊ะก็ให้จ่าย
ได้กัน เนี่ยปะวาจุดที่สองก็คืออายุปีนี้นะครับเราจะเห็นนะครับจะเห็นภาพกับที่ป้านมาก็คือว่าจะสวยหรือจะเกลียงครับเนี่ย
บอกว่าคนดี
นี่ป่อลั่งปลาเลียนป่อลั่งเก็บหลูนี่ป่อลักเก็บหลูนี่ก็คือตกแต่งกิ่งเหลาเลย
จริง
แต่งกิ่งตั้งใจว่าแต่หกกำท่ามใช่ไหม
อ่า
หกกำท่ามต่ำใบกับต่ำใบพอต่ำใบสักปอจ้องเดือน แต่ใส่ตองซี่ นี่ป่าเลียนก้าวลักเลยลักวิชาการเลยครับผม
ช่วยนะช่วยค่ะ
ช่วยครับช่วยครับ
ครับผมนี่แหละครับ
เดี๋ยวผม
นี่คือของจริงเป็น
ขอถามป้าเหรียญนะครับความพอใจที่ป้าเหรียญได้มาใช้ปุ๋ยบัวทิพย์ มีความรู้สึกประทับใจถ้าเป็นคะแนนนะ ป้าเหรียญให้กี่คะแนน
กี่แน่น
โรยเลยเต็มร้อยเลย
ร้อยเลยนะอ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ให้เต็มร้อยเลย
นี่แหละครับถ้าท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสนใจปุ๋ยบัวทิพย์ไม่ว่าจะเป็นสูตร1 อินทรีย์ 100% แล้วก็สูตร2ซึ่งเป็นอินทรีย์เคมีก็จะมี333เอ้ย444 633แล้วก็ 442
TDC แล้วก็ 633
นอนก็ไม่ค่อยยุ่งเลยนะ
442
ก็จ่ายทุกตองกับทุกตองเพราะว่าปลาเรียนรู้ไหมพอนอนมีประโยชน์อะไร ไอ้น้ำส้มขันไม้ใช่เด็กใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้มีส่วน
เนี่ยนอนไม่ค่อยมีเลย
มีส่วนกับ
กับจ่ายนี่แหละครับ
อ่ะ
พอปลาเลียนแกชี้จันแกเป็นมักไก่ทักต้อง3 วันนู้นซึ่งแกเอาน้ำที่ตกน้ำที่ว่าน้ำใส่ข้างบนนะเป็นตกตะกอนลงแล้วงั้นนะคือแกไม่เอามาใช้แล้วแกเอาน้ำใส่แกเอามาชี้ได้เลย มันเป็นน้ำส้มฟันไม้ครับ
กับทีนี้ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับที่ได้ยินคำสัมผัสของปลาเหรียญนะครับถ้าสนใจนะครับปุ๋ยบัวทิพย์ก็สามารถติดต่อผู้หยุดนะครับ ผู้หยุด ของนครศรีธรรมราช
ได้พ้นแน่นอน
เบอร์โทร
กับเบอร์โทรนะครับ 081 569 3921นะครับย้ำครับย้ำ081
ได้พ้นได้พ้น
569 3921นะครับผู้หยุด ส่งถึงสวนฟรีถึงที่ถึงบันไดบานตึงเลยนะครับส่งถึงบันไดเลยป๊อกเลย
ครับผม ครับผม
เหมือนนางโคนเหมือนนางโคน
ครับผม
ส่งถึงบ้าน พูดไหนพูดไหน
เอา
ครับ
วันนี้ว่าเราลาแค่นี้ก่อนคลิปนี้ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ขออยากครับสวัสดีครับสวัสดี